ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงการโคจรย้ายของตัวดาวพฤหัสค่ะ จะส่งผลกับชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ในเรื่องอะไรนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสเองนะคะจะมีการโคจรย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงวันที่ 19 เมษายน 2566 ค่ะ ดาวพฤหัสจะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษเป็นภพสุภะของเจ้าชะตา ดาวพฤหัสจะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีเมษนี้ ยาวนานเป็นระยะเวลา 1 ปีค่ะ จะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีอีกทีหนึ่งก็ในช่วงของวันที่ 30 เมษายน 2567 นะคะ ซึ่งในหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าเราจะดูในช่วงของการดูดวงแบบรายปี เราก็จะดูดาวพฤหัสเป็นเกณฑ์ค่ะ เมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้าไปสถิตในเรือนชะตาใดจะให้ผลของการเปลี่ยนแปลง เช่นเดียวกับชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ที่จะได้รับอิทธิพลในด้านดี เมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษเช่นนี้ค่ะ ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งของความเป็นราชาโชค ส่งผลให้ดวงชะตาของตัวท่าน จะมีการเงินที่อุดมสมบูรณ์ มีโอกาสที่ทรัพย์สินจะเพิ่มพูน มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน จะเดินทางไปถิ่นฐานใดมักจะมีโชคลาภอยู่เสมอ มีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ อาจจะมีโอกาสไปศึกษาต่อหรือไปทำงาน หรือย้ายถิ่นฐานภูมิลำเนา เจ้าชะตาจะมีความโอ่อ่า มีความละเอียดรอบคอบ มีความคิดที่หนักแน่น มักจะเป็นผู้ที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความอดทน มักจะเป็นคนที่มีโชคลาภเข้ามาอยู่เสมอ เจ้าชะตามักจะมีสติปัญญา ความเฉลียวฉลาด มีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในช่วงระยะเวลานี้ หากท่านใดรับราชการจะมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ หรือคนมีอำนาจ มีโอกาสได้เจอนักปราชญ์หรือครูบาอาจารย์ที่ดี ที่จะเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน นี่ก็คือนิยามความหมายเมื่อดาวพฤหัสโคจรสถิตอยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งของความเป็นราชาโชคค่ะ อย่างที่เราได้กล่าวไว้นะคะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวที่ใช้ระยะเวลาในการสถิตในแต่ละราศีอยู่ที่ 1 ปีค่ะ ตลอดระยะเวลา 1 ปี ดาวพฤหัสเขาจะให้ผลกับดวงชะตาของตัวท่าน หรือให้ผลกับการเปลี่ยนแปลง ก็ต้องมีดาวอาทิตย์นะคะเข้ามาทำมุมในลักษณะของการกุม เล็ง ตีโกน หรือโยกหน้าโยกหลังค่ะ ดาวพฤหัสถึงจะมีกำลังส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงกับดวงชะตาของตัวท่าน ในช่วงที่นะคะดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษในช่วงระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์โคจรสถิตอยู่ในราศีเมษเป็นภพสุภะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับตัวดาวพุธ ดาวพฤหัสและตัวพระราหู ดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับตัวดาวพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรค่ะ ส่งผลดีกับดวงชะตาของตัวท่าน เจ้าชะตา จะมีโชคในมุมของตัวการเงิน มีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถในการสร้างความสำเร็จให้กับดวงชะตาของตัวท่าน เจ้าชะตาจะมีสติปัญญา มีความเฉลียวฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณดี มีโอกาสได้เจอโชคใหม่ๆ มีโอกาสได้เจอคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน เจ้าชะตาจะมีโอกาสในการสร้างชื่อเสียงเกียรติยศ เจ้าชะตาจะมีโอกาสได้เดินทางไกล การแสวงหาลาภผลประโยชน์จะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสจะมาให้คุณสนับสนุนกระดวงชะตาของตัวท่าน เจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีบุญวาสนาดี บุญกุศลหรือกรรมดีจะมาส่งผลกระดวงชะตาของตัวท่านในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรสถิตอยู่ในราศีมิถุน เป็นภพลาภะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะอยู่ในตำแหน่งของการโยกหน้าถึงตัวดาวพฤหัส ส่งผลให้ดวงชะตาของตัวท่านจะมีโชคลาภค่ะ การแสวงหาพระผลประโยชน์จะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา เป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะมีโอกาสทิศทางในด้านดี ใครอยากจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงระยะเวลานี้ มีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่ค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ 18 สิงหาคม ถึง 17 กันยายน ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตในราศีสิงห์ ทับลัคนาเรือนชะตาของตัวท่าน ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งของความเป็นเกษตร ส่งผลให้ดาวอาทิตย์มีความมั่นคงในดวงชะตาของตัวท่าน ดาวอาทิตย์จะทำมุมถึงตัวดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษ ในลักษณะของการตรีโกณถึงตัวดาวพฤหัส ส่งผลให้ดวงชะตาของตัวท่าน มีโอกาสที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีเกณฑ์การเดินทาง การติดต่อการสื่อสารการเจรจา มักจะให้ผลดีกับดวงชะตาของตัวท่าน เจ้าชะตาจะได้ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถไหวพริบปฏิภาณที่ท่านมีในการแสวงหาลาภผลประโยชน์ มีโอกาสได้ใช้ศักยภาพตามความสามารถที่ท่านมี เป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์จะทำมุมถึงกัน ส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย ในช่วงระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตในราศีตุลเป็นภพสหัชชะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะเล็งดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษ เจ้าชะตามักจะมีเกณฑ์ของการเข้าสังคม การเดินทางค่อนข้างที่จะมีเกิดขึ้นได้บ่อย การงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อการสื่อสารการเจรจา หรือการประสานงาน มักจะมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นค่ะ ส่งผลดีในเรื่องราวของการมีโชคจากการเข้าสังคม ถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องราวของความวุ่นวายบ้างตามลักษณะของดาวอาทิตย์ที่อยู่ในตำแหน่งของการเป็นนิจ แต่ก็มักจะมีโชคลาภเข้ามาอยู่เสมอค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตในราศีธนู เป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะทำมุมตรีโกณถึงดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษ เจ้าชะตาจะมีโชคลาภค่ะ มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาจะได้พัฒนาศักยภาพของตัวท่าน มีโอกาสที่จะได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มพูนอยู่เสมอ เจ้าชะตามักจะไม่ชอบการอยู่นิ่งค่ะ มักที่จะสนุกกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ชอบการเปลี่ยนแปลง มีโอกาสทดลองทำสิ่งใหม่ๆ เจ้าชะตาจะชอบความท้าทาย มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือและสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน ท่านใดที่อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงระยะเวลานี้ สามารถใช้ช่วงจังหวะนี้ได้ค่ะ เพราะผู้ใหญ่จะเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน ตลอดจนโชคลาภจากมิตรสหายหรือบริวารลูกน้อง หรือผู้ที่อ่อนวัยกว่าก็จะเข้ามาส่งผลกระดวงชะตาของตัวท่าน ในช่วงระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม 2567 ในช่วงระยะเวลานี้ ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีกุม เป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะอยู่ในตำแหน่งของการเล็งราศีหรือลัคนาของตัวท่าน และทำมุมโยกหลังถึงตัวดาวพฤหัสค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องราวของความวุ่นวายที่เกี่ยวข้องกับการงาน โดยเฉพาะการงานที่มีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ระมัดระวังการมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนต่างเพศ ให้ระมัดระวังสภาวะอารมณ์จิตใจของเจ้าชะตา ความใจร้อนอาจจะส่งผลเสียกระดวงชะตาของตัวท่านได้ ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยคู่ครองคนรักตลอดจนเพศตรงข้าม ในช่วงระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม 2567 ดาวอาทิตย์จะโคจรกลับเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่งผลดีกับดวงชะตาของตัวท่าน เจ้าชะตาจะมีโชคทางการเงิน จะมีโอกาสความสำเร็จที่มีเกิดขึ้น เจ้าชะตาจะได้ใช้ความรู้ความสามารถตามสติปัญญาที่เจ้าชะตามี ในการแสวงหาลาภผลประโยชน์และความสำเร็จให้เกิดขึ้น เป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะมีโอกาสในการสร้างชื่อเสียงเกียรติยศ เป็นช่วงเวลาที่บุญวาสนาหรือบุญกุศลกรรมดี จะกลับมาส่งผลกับดวงชะตาของตัวท่านอีกครั้งหนึ่ง บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกล บางท่านอาจจะไปตั้งรกรากถิ่นฐานต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดนค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ในช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรย้ายเปลี่ยนราศี ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ